สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสู้คุณสุขคนครับผม นะครับเสาร์นี้หลังเตยล่าหลังมาบ้านอีหลาครับพี่น้องครับ มาใต้บรรยากาศ นะครับ บ้านอีหลาให้พี่น้องในเบื้องก้อนสิกลับบ้านนะครับไปหาน้ำโชค พี่น้อง โอ้ยมายามใดก็อยากย่างตลอดบ้านอีหลาเลยล่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดี เออสะอาดสะอ้าน เข้ามาแล้วมันมีพลังบวกเนาะพี่น้อง อืม พระเจ้าจออยู่นี่เขากับไปพุ่นละพี่น้อง ย่างอ้อมบ้านคือเขา เออย่างอ้อมบ้านคือเขา ขึ้นไปทาง นี่ดีกว่าพี่น้องถ้าได้ขึ้น โดนแล้ว เออ อุ้ยเสียดายต้นอันนี้เนาะ ต้นชุ่มแสงไหม คือตายเนาะพี่น้องพี่น้องหูสาเหตุบ่ว่ามันต้นชุ่มแสงมันคือตายครับ หากมันบ่ถึงดินบ่นี่จังไดครับพี่น้องครับ คือจังไดเขาเจ้าขุดตื้นโพดบ่ เสียดายต้นใหญ่ๆงามๆตายซ้ำ นะครับโอ้สดชื่นเนาะพี่น้อง มาข้างเทิงครับ โอ้บรรยากาศด้านบนโอ้ลมเย็น เย็นห้วยห้วย
โอ้ยจะเป็นหุ่นขึ้นไปทางคุณ เอาคลิปนี้ไปจะมีพี่น้องไว้พอกันไม่คลิปหน้าครับมาเจอกันไหมครับฝากกดติดตามช่อง
บรรยากาศดีแห้ง นะครับ มื้อนี้หยุดนะครับพี่น้องครับหยุด สามสี่นะครับหยุดสองมื้อ ครับทีมงานจะเดินทาง กลับบ้านแพง นะครับ ทีมงานหมอลำเฮาก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับเป็นบางส่วน นะครับ วันที่ห้าเฮาอยู่อำเภอแม่วงจังหวัด นะครับ นครสวรรค์ครับพี่น้อง นะครับพอกันอยู่นครสวรรค์ที่ห้านะครับงานลอยกระทงครับ นะครับพี่น้องสดชื่นบ่ นะครับมาบ้านอีหลายยามใดกะ ต้องได้ถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องก็อยากเห็นนะครับว่าบรรยากาศนะครับมันเป็นตาเบิ่งไหมพี่น้องเนาะมัน มันสดชื่นนะมันพลังบวกหลายอยู่นี่มันมีแต่ สิ่งดีๆนะครับผู้ใดเข้ามาในนี้ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกอบอุ่นมีความสุข นี่ครับผมบ่ได้เว้าเป็นได้พี่น้องมันเป็นอีหลีครับมันเป็นอีหลี นี่ตั้งขึ้นมาได้อีกอะเห็นบ่ มันแบบ มันเย็นไหมพี่น้องแล้วมันแบบเออ เนาะ สุดยอดครับ อธิบายบ่ถูกพี่น้องตัวเลยมาสัมผัสเองนะครับอยากมานะครับ หากีฬาอยากมาหาพ่อหน่อยอ่า แม่หน่อยพ่อเอกก็มาเยี่ยมมายามนะครับแวะมาเบิ่งความอลังการของบ้านได้ครับพี่น้องนะครับ
เสียใจเด้
มึงก็ไปเขาว่าเราที่บ้าน
อุ้ยอุ้ยไอ้ต้น
ไป
ใส่ส่งได้ป่ะน่ะ
เนาะมันสิเรียบแบบตองเลย
โอ้ยมันบ่ตองแรงดอกเด้อมันสิตวงเลง
เอามาตรงแรงวะตรงแรงวะ
ตวงเลง
หกสิบเลยจี
ฮะ
คือสิตรง
มันก็สิตรงเลงตัวเนาะ
จี
หกสิบ
บ่ทันนี่ยืดได้ยืดมันบ่ได้แข็งมันสิตรงเลงตรงเลงหั่นแหละเนาะ
โอ้เนี่ยดิ
ถ้ามันแข็งแล้วถ้ามันแข็งมันก็สิตึงหนึงครึ่งหนึงเด้อ
เพราะอันนี้เหรอมันก็สินาจะแม่จังสิติ
มึงสิว่ากูสมัยฮีน่ะมึงปากอยู่
โอ้
มึงจังไรมึงยังกูก็จังไรโอ้โห
ท่านมีผู้ใดบอกอยู่วิธีอายได้บอก
มันมันมึงน่ะเห็นมึงกี่
นี่ดอกติดแดงติดเหลืองหมดเลยนะมึงเอก
แม่แล้วแล้วแม่แล้วแล้วว่าได้ถือเนาะผู้ผู้ใดป้าบอก
เสน่ห์ไผเสสน่ห์ไผโอ้เอาเอาเลยกูสู้หมอ
บอกกูได้ยิน
แต่ยินแห่งสู้แห่งชัด
มานี่ก่อน
แห่งสู้แห่งชัด
มานี่ก่อนพี่เอกพูดอะไร
เนี่ยเขาก็มีแต่กล้อง
โอ๊ย
โอ๊ย
มันจะมาจ่อว่าจะยับ
ปากไปก่อน
มาก่อนหมดเลยค่ะขอที่หนึ่งเลย
เจ้าแน่
แค่แต่ติดจอแต่หัวย่างเดียว
ยังรอบบ้านกันพี่น้อง
แต่แตกเบียร์กับพ่อเอิญ
สวนยอมไหมงามเลยสดชื่นจังเลยถ่ายจะคลิปต้องคลิปนะครับเราจะได้เดินทางกลับนะครับแก่งสนามนางพี่น้องครับ
เหมือนกันเป๊ะเลยจริงเหรอจริงจังสองร้อย
สอนต้นนี้หยังน้อนี่พี่น้องหูจักซื้อป่ะครับผมบ่หูจักซื้อนะครับก็ถืองามครับแต่
มันอาศัยเสียง
โอ้ย
อาศัยเสียง มันถ่ายคลิปผมก็ปากผมเป็นเลยตัวอะไรอันกินมูเขา
ต้น
เอาขึ้นใจกันก็
ผักแพรวบ่
ว่านั่งมันเมาถูกปีเด็กกับกินหน่อย
ผักแพรวมันงามเถอะ
แล้วค่อยปลูกอยู่หรอก เดี๋ยวแล้วค่อย
ปีแล้วก็มีงานเนาะ
งามเนาะงามดี
งามงามงาม
เขาปลูกจากไหนเขาเด็ด
ปีที่เรา
งานมันเลยบ่
เอากิ่งมันน่ะ
ยังมีงาน
เอาเด็ด
ไปเสียบ
ปีที่แล้วเรายังมีงานต่อนะ
หอมอ่ะบางคนก็ว่าคิ้วเด้
อ้ายเจ้าก็กินแล้วแล้วบัดทีนี้เจ้ากินใบมันเบิดเจ้าก็เอา
บอ ถ้าสมมติว่างั้น
บางคนก็ว่าคิ้วแต่ว่าแต่ว่า
กิ่งที่อันนี้น่ะไปเสียบเลย
เอาว่าหอมว่ะ
อืม
หอม
คันเจ้าอยากให้มันห่างมันเกิดเร็วๆเจ้าไปแช่น้ำไว้ก่อนจังมาเสียบ
หอม
อันนี้พักอันคิ้วๆนี่
กันยัง
ใบกระแยง
ไปแย่งกับคิ้ว
มันยังกับเขากับปูบอกว่าบ่กินมันก็ตายเลย มันยามมีก็บ่กิน
นี้ลกอันนี้ไป
บ่อึดบ่อยากเอิ้นว่า
หอมเอามัน มันมีดอกอยู่บ่
บ่อึดบ่อยาก
มันมีค่ะมีดอก
มีดอกบ่
ดอกสีม่วง
นี่วะ
ว่าหอมดอกผักกระแยงนะ
แมน
ก็บ่เห็นดอกเทียสิเด้
ดอกมันจะเป็นสีม่วง
โอ้ย
อืมมันขิว
วันบ่ล่างวะ
ยังบ่ล่ะ
เอียงว่าหลัง
มึงสิมาฮีมาลากันบ่
ผักกระแยง
รู้
<laughs> มึงว่าน่ะ
รู้มึงสิมาฮีมาลากันบ่
มึงว่า อ่ะ
กูเห็นปากมึงอยู่
อิหยังวะ โอ้ยบักเอกเนี่ยในสมองมันมีแต่เดียวเดียวอีหลีเลย
กูเห็นปากกูรู้เลย มึงมึงนี่ละจังไรมึงบ่อยากออกเสียงมึงนี่อาศัยกูเป็นเสียงกระบอกเสียงให้
มึงจังไรเอากูอีสันมึงออกเสียง
มึงออก
นี่ผักอันนี้กินอันกับแหนมเนืองแหน่นี่ ผักเอียงกรอบเพิ่น
แพรว
เออกินกับแหนมเนือง
น้องแพรวน้องแพรวค่ะ
อีหยัง
ก็ใบกระสัง
ใบหยังนี่
ฮะ
เป็นหยังนี่
กินเมื่อไร
บ่ได้แม่นแนวกินถามว่าใบหยังสิซื้อหยังสิ
เออมันก็แปลกๆ
เออว่ะ ใบงองอกงอคือจังอันนั้นไหม
นอดหมอดจอนบ่
พาน้องหญิงหญิงบุกบ้านน้อง
คือใบงอดิคือจังมันอยู่
แรก
มึงสิว่าขึ้นเขาแต่ กูรู้กูรู้กูรู้
อีหยัง
สองเที่ยวนี่
ทำเองมื้อเช้าบ่เมื่อยบ่วะน่ะ อิหยังเมื่อย
เออเป็นอย่างคือถาม
นี่จะพามาแล้วจะพามาแล้ว
มันสูงเพลงมันสูง
เอาสิ
มันสั่งหรอกทรงยังมัน
เอา
สูง
เอารถเขาจอดไปเขาจอดไปไหนบ่ล่ะรถ
ดอกจานน่ะนะ
เอา
ไปจอดอยู่ริมถนนใดอยู่หรอ
ได้ได้จ้ะ
ไปแอบด้วย
หนูก็จอดดัก
ปั๊บ
มาแล้วรถรถเจ้าภาพมาแล้ว
โอ้ยบรรยากาศดีให้
หลบหลบหลบมาถ่ายคลิป
แล้วคน
รถบัสตำนานไปแล้ว บริทายซ้ำรถบัสในตำนานไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามครับ
นี่รถเจ้าภาพมาแล้วรถเจ้าภาพมาแล้ว
นี่ สภาพมาแล้วพุ่น
รถเจ้าภาพมาแล้วเดี๋ยว
โอ้เสียดายได้วะ
รถเจ้าภาพมาแล้วจ้า
โอ้รถรถบัสแบบยังมีอยู่เหรอ
รถบัสในตำนานเขาเอิ้น
ในตำนานไหม
ตั้งแต่รุ่นยีหลามาในสางเงียบ
ขอบคุณครับพี่น้องพอกันไหมครับสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วรถเจ้าภาพ